แรงบันดาลใจที่ผมทำหัวรถไถนี้ขึ้นมานะครับ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ย เมืองไทยเนี่ยเป็นเมืองเกษตรกรรมจำเป็นต้องใช้พาหนะที่ใช้ในการพัฒนาในเรื่องของเกษตรกรรมในเรื่องของข้าวเป็นต้นนะครับ แล้วก็ผมวิจัยนะครับกับชาวเกษตรกรในปัจจุบันเนี่ย เป็นสารก่อมะเร็งนี่เยอะมากในร่างกาย แต่สาเหตุก็คือเกิดมาจากภาวะที่เกิดจากมลพิษ เกิดจากการใช้หัวรถไถธรรมดานะครับที่ใช้น้ำมันเชื้อเพลิง ในการใช้งาน ผมเลยมีแนวคิดที่ว่าอยากจะช่วยชาวเกษตรกร เพราะว่า EV เนี่ยก็กำลังดังนะครับ แล้วก็เทคโนโลยียานยนต์สมัยใหม่เดี๋ยวนี้เนี่ยมันก็เข้ามามีบทบาท แต่ไม่เคยมีใครนึกถึงในเรื่องของชาวเกษตรกร ที่จำเป็นจะต้องใช้พาหนะจำเป็นจะต้องเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของประเทศไทย ผมจึงมีแรงบันดาลใจที่อยากคิดนะครับนวัตกรรมเพื่อช่วยชาวเกษตรกรนะครับที่ ผลิตข้าวออกมานะครับให้เราทานเนี่ย มีพลังงานที่ ได้รับมาอย่างบริสุทธิ์ไม่ต้องเติมน้ำมันที่เสียค่าใช้จ่ายเยอะสามารถชาร์จประจุไฟฟ้าที่บ้านได้ โดยไม่ปล่อยมลพิษในอากาศ แล้วก็ราคาต้องจับต้องได้ อันนี้เดินหน้าถอยหลัง สวิตช์เดินหน้าถอยหลังเนี่ย มันไปควบคุมมอเตอร์ ตอนนี้เดินหน้าพอเร่งปุ๊บมันก็จะหมุนไปงี้ พอกดถอยหลังปุ๊บมันก็จะถอยหลังโดยไม่ต้องไปกลับสายพาน ถ้ารถไถทั่วไปต้องไปกลับสายพานใช่ไหม นี่เดินหน้าใช่ไหมเดินไปหน้าใครดูนะ นี่ถอยหลังเห็นไหมหมุนถอยหลัง เห็นไหม คือมันก็ไปต่อชุดควบคุมอยู่ข้างใน
จุดเด่นของเรานะครับ จะเป็นของเรื่องการประหยัดพลังงานนะครับ ก็ จะไม่สร้างมลพิษทางอากาศนะครับ ก็คือผู้ที่ใช้จะ ไม่เป็นมะเร็ง ทางอากาศด้วยครับ แบตเตอรี่จะเป็นลิเธียมฟอสเฟตครับ ซึ่งมีตัวควบคุมแบตเตอรี่ balance แบตเตอรี่อยู่ครับ ครับ แล้วก็ ส่วน เกจ วัดความเร็วเกจวัดมอเตอร์ความเร็วรอบอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ สามารถควบคุมผ่าน iPad ได้ครับ
มีความสำคัญต่อเกษตรกรที่มีรายได้น้อยจนถึงน้อยมาก เพราะว่าในปัจจุบันน้ำมันมีราคาค่อนข้างแพงอยู่ที่ประมาณ 36-35 บาทต่อลิตร ซึ่งจากประสบการณ์โดยตรงของผมเนี่ย การไถที่ครั้งหนึ่งอย่างไม่ต่ำก็จะมีอยู่ที่ประมาณ 5-6 ไร่ ซึ่งเครื่องสันดาปภายใน มันจะกินน้ำมันเป็นอย่างมาก เพราะว่าบางที่ที่มีดินแข็ง อาจจะต้องเร่งให้แรงเพื่อที่จะดันไปต่อได้ ซึ่งมันก็กินน้ำมันมาก แถมเสียงก็ค่อนข้างดัง คนที่ทำงานอยู่อาจจะหูหนวกได้ ควันก็มีค่อนข้างมาก เป็นมลพิษต่ออากาศ ซึ่งการที่ทำแบบนี้ทำให้ประหยัดต้นทุน ทำให้มีรายได้มากขึ้น
พูดง่ายๆแค่พิมพ์หัวรถไถไฟฟ้าผมการันตีได้เลยว่าจะต้องมาเจอวิทยาลัยการอาชีพศรีสัชนาลัยเป็นที่แน่นอนเพราะว่าเราเองเนี่ยคิดค้นมาโดย ต้องไปดูลิขสิทธิ์ในประเทศต่างประเทศแล้วต้องดู YouTube ดูหลายๆสิ่งหลายๆอย่างจะต้องไม่มีไปซ้ำกับใครแล้วเราสร้างขึ้นมาด้วยตัวเองร่วมกับนักเรียนนักศึกษาให้เกิดประโยชน์ให้นักเรียนได้เกิดทักษะขบวนการเรียนรู้ด้วยระบบไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ ให้นักเรียนได้เกิดความรู้เพราะว่าหัวรถไถไฟฟ้าเนี่ยมันไม่มีขายตามท้องตลาดแต่ว่ามันเป็นนวัตกรรมที่วิทยาลัยการอาชีพศรีสัชนาลัยเนี่ยทำนวัตกรรมขึ้นมาเป็นนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์เพื่อ ให้ชาวเกษตรกรเนี่ยได้ใช้งานอย่างแท้จริงแล้วก็เป็นการเทสระบบให้ได้ประสิทธิภาพ 100% เต็มที่ด้วยนะครับ